นี่นะครับ อุปกรณ์สำหรับลอยทุ่นวันนี้นะครับ เราก็จะมีทุ่นนะครับ มีตะกั่วนะครับ แล้วก็มีลูกหมุนนะครับ แล้วก็มีเบ็ดนะครับ เบ็ดเบอร์15นะ แต่วิธีการ เกี่ยวทุ่นตีทุ่นแบบร้อยมาลัยนะฮะจะประมาณนี้ มีตะกั่ว มีทุ่นนะครับ แล้วก็มีกิ๊บแล้วก็มีลูกปัดนะฮะให้ได้ทรงนี้นะครับ แล้วก็ทำ stopper อยู่ที่ประมาณ 30-40 เซนแล้วแต่น้ำนะ ดูที่ว่ามันจะกินน้ำไหนนะครับ นี่ครับ มันก็จะมาหยุดแบบนี้ ได้มาทรงนี้นะครับ แล้วก็ สายหน้านะผมใช้ประมาณ 20 เซนนะครับ สายเป็นสาย 50 ปอนด์นะ 20 เซนนะครับ แล้วเราก็จะใส่ขนมปังร้อยมาลัยเข้าไป
เดินไปถอยมาดิถอยไปสิ
ถ่ายที่น้ำเลย
ถ่ายที่น้ำที่ปลาเออ ถ่ายที่ปลาครับ หย่อนพี่